หลายเดือนก่อนหน้านี้กำลังพลที่จะเดินทางไปทำหน้าที่ยังหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือได้รับการฝึกเพื่อเตรียมพร้อม ครูฝึกบอกพวกเราเสมอว่าเราไม่ได้ฝึกเพียงเพื่อตัวเอง แต่เราฝึกเพื่อปกป้องพี่น้องประชาชนเป็นสำคัญ จนถึงวันที่เดินทาง เช้านี้ที่จังหวัดนราธิวาส ชายหาดบ้านทอนในวันที่คลื่นลมแรง เด็กๆและชาวบ้านมารอพบกับเหล่าทหารเรือ พวกเราดีใจที่ได้เห็นรอยยิ้มจากความสุข เดินทางต่อไปไม่ไกล เรามีนัดประลองกำลังกัน เช้าวันใหม่ ชาวประมงพื้นบ้านออกหาปลา ความเป็นไปในตลาดสะท้อนภาพชีวิตของคนในพื้นที่ เด็กๆไปโรงเรียน เราได้มีโอกาสพบปะพี่น้องประชาชน ด้วยความรู้สึกที่ผูกพัน ชาวบ้านต่างพูดคุยกับเราดุจญาติพี่น้อง
ท่าน
เราเข้าใจ
ญาติท่านพวกผมไม่ใช่ใคร
เพื่อเข้าถึง
ลูกหลานท่านทั้งนั้นนะครับ ที่มาเป็นทหารเนี่ยคือลูกหลานของท่านทั้งหมด
แต่เหตุการณ์ความรุนแรงยังไม่สงบ เหล่าทหารเรือต่างออกทำหน้าที่ในพื้นที่รับผิดชอบ ด้วยความห่วงใยที่มีต่อพี่น้องประชาชนของเรา ถึงแม้จะต้องพบกับความสูญเสียครั้งแล้วครั้งเล่า พวกเราหลายคนไม่มีโอกาสเดินทางกลับมา ความสูญเสียเหล่านั้นมิได้เกิดขึ้นต่อทหารกล้าผู้อาสาเท่านั้น ผู้อยู่ข้างหลัง พวกเขาพบกับการสูญเสียอันใหญ่หลวง
จอยทำใจดีๆนะ นี่ก็บอกว่าบอกมาตรงๆเหอะว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ทำใจอยู่นะ แล้วน้องเขาบอกกรุงเทพเสียแล้ว
โดนระเบิดแล้วมันแบบบาดเจ็บสาหัสมากโดนหนักกว่าเขาแบบนี้ค่ะ ก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกค่ะ
เพื่อนทหารผู้กล้าบางคนเดินทางกลับมาพร้อมกับการสูญเสียบางส่วนของร่างกาย หลังพักฟื้นพวกเขายังคงมีกำลังใจ
ผมก็เอารถ6ล้อไปเทียบแผ่นป้ายเพื่อจะปลดเพราะแผ่นป้ายก็สูงประมาณรถ6ล้อฮะ เทียบกำลังจะปลดก็ลูกน้องก็ อยู่ระวังป้องกันหัวท้ายคนแล้วก็ผมกับลูกน้องก็เข้าไปปลดเนี่ยพอผมเดินเข้าไปกำลังจะปลดเนี่ย ก็ตุ้มเลย
เพราะชาวบ้านที่นู่นเขาน่าสงสารเขาอยู่อย่างหวาดระแวง เราเป็นผู้ที่ได้รับการฝึกมา ทั้งการใช้อาวุธและความอดทน เราก็ควรเสียสละทำ หน้าที่ของเรา ดูแลความสุขให้เขาให้ได้
คนของเรา ทำหน้าที่เพื่อประเทศ ส่วนเราก็ภาคภูมิใจว่า เราได้เป็นคนหนึ่งที่ทำให้เขากลับมายืนอยู่ในสังคมได้ เป็นตัวอย่างของ ครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่ เรื่องความพิการทางกายไม่เป็นอุปสรรคกับความสุขในครอบครัวหรือความสุขทางใจอะไรเลย
เรายังคงต้องทำหน้าที่ต่อไป ด้วยความห่วงใยจากผู้อยู่ข้างหลัง
คนเราเกิดมาก็ตายครั้งเดียว แต่ว่าการที่เราได้ตายเพื่อชาติ ถือว่าเป็นเกียรติอันสูงสุดของความเป็นทหาร
อยากจะฝากความปลอดภัยไปหาเขาให้เขาทำงานอย่างปลอดภัยนะคะ
ทำไงก็ได้ให้รอดกลับไปอย่างเดียว กลับไปเพื่อจะพบหน้าลูกหน้าเมีย
พื้นที่ไม่สงบ ภารกิจยังไม่จบสิ้น เหล่าทหารเรือจากราชนาวีทุกนาย ยังคงทำหน้าที่ด้วยใจที่ตั้งมั่น ผู้ที่จะต้องไปผลัดเปลี่ยนทดแทน รอวันออกเดินทางเพื่อทำหน้าที่ ด้วยความหวังและการรอคอย ถึงวันที่ความสงบสุขจะมาถึง